สายอึดถึกทนต้องคันนี้เลยกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด และไมล์แค่ หนึ่งแสน เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย บาท ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมารับรถกลับบ้านไปได้เลยบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก ติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากระยางปี ยี่สิบสี่ ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวและด้านในของเขานะบอกเลยโคตรสวยพี่คุมโทนเป็นสีดำได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กสองใบ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้คันนี้ได้มาเป็นเบาะหนังนะ สนใจคันนี้อยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า สนใจไปดูคลิปตัวเต็มกันได้เลยค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เรามาอยู่กันที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับบริษัทเพชรยนต์มีทั้งหมดสามสาขานะวันนี้เรามาอยู่ที่สาขาหนึ่งนะบอกเลยสาขานี้มีรถให้ดูมากกว่า สี่ร้อย คันนะรถทุกคันเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะวันนี้น้องพามาดูรถสวยน่าใช้หนึ่งคันบอกเลยเป็นรถที่อึดถึกทนและประหยัดน้ำมันนะครับกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิตรคันนี้ได้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด และเลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสน ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมารับรถกลับบ้านไปได้เลยติดตั้งมาเป็นไฟคู่หน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยนะผมโคมไฟเดิมๆนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวกระจังหน้าได้มาเป็นสีดำลาย Piano Black นะผมโลโก้ชัดเจนนะโลโก้เป็นโลโก้โตโยต้านะผมเป็นแบบโครเมียมนะโคมไฟทั้งสองข้างไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะเรารับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักและยังมีบริการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ฝากระโปรงเดิมๆนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยและคันนี้ได้กระจกมาเป็น part เดิมนะยี่ห้อโตโยต้าติดอยู่แบบนี้นะผมกระจก part เดิมทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะผมได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยที่สำคัญนะผมคันนี้ได้มาเป็นยางปี ยี่สิบสี่ เลยบอกเลยว่าพี่ๆซื้อไปนะผมใช้กันได้แบบอีกยาวๆแน่นอนนะครับผมนี่ยางปี ยี่สิบสี่ แบบนี้เลยนะบอกเลยว่าใช้ได้แบบยาวๆแน่นอนดอกยางเหลือเต็มๆนะครับเบ้าโช้คของเขานะไม่มีรอยแตกหักหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะน้องกล้าการันตีก็รับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะพี่ๆซื้อไปนะผมสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์บริการใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลยหากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคันนี้ติดฟิล์มมารอบคันผมเป็นหน้า สี่สิบ นะแล้วก็รอบคัน หกสิบ นะด้านในคุมโทนเป็นสีดำได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะตะเข็บด้ายของเขาเป็นสีแดงนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่คันนี้นะคันนี้นะผมได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กสองใบนะหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะสำหรับเจ้าคันนี้นะราคา สามแสน แปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมารับรถกลับบ้านไปเลยนะครับผม บอกเลยว่าพี่ๆอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะ น้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับ หัวน็อตเสา A ของเขานะไม่มีการขยับเขยื้อนหัวน็อตเดิมๆนะ จากโรงงานนะครับผมหัวน็อตสวยๆนะ คันนี้สีสม่ำเสมอนะครับผมได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ เป็นสีที่ปกตินะผมบอกเลยว่าสีเนี้ยดูแลง่ายนะผมรักษาง่าย แทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยผมแทบจะไม่มีฝุ่นเกาะเลยนะ ฝุ่นเกาะก็แทบจะมองไม่เห็น หัวน็อตเสาบีของเขาสวยๆนะไม่มีการขยับเขยื้อนแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ ไม่มีละอองทรงละอองสีติดนะ หัวน็อตทุกจุดนะบอกเลยว่าเดิมๆนะผมจากโรงงานนะไม่มีการไขแงะแกะออกมานะผมได้มาเป็นเบาะหนังนะคุมโทนแล้วเป็นสีดำนะคันนี้นะ แผงประตูของเขานะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะผม แผงประตูเดิมๆนะแล้วก็จก part เดิมทั้งคันนะน้องเช็คมาให้หมดแล้วเป็นยี่ห้อโตโยต้านะครับสนใจคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะสนใจนะเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะผมสนใจนะมาไม่ถูกนะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยเดี๋ยวน้องส่ง location เพิ่มเติมให้นะครับหรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องส่งให้ได้นะหัวน็อตเสาบีนะผมสวยๆไม่มีการขับเพี้ยนแน่นอนน้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะพี่ๆซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะผมเรามีบริการตรวจรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดบอกเลยว่าตรวจให้ทั้งคันนะผมตั้งแต่ข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างน้องตรวจให้หมดนะและมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีเช็คระบบไฟให้ทั้งคันนะครับหากแบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพนะน้องเปลี่ยนให้ใหม่นะผมบอกเลยคันนี้โคตรสวยพี่ผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะรัดมากยางปี ยี่สิบสี่ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยและล้อแม็กของเขานะผมไม่มีการเบียดฟุตบนฟุตบาทนะโครงสร้างเดิมๆนะครับผมไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะผมชัดเจนนะสำหรับเจ้าคันนี้พี่คันนี้มีกล้องถอยมาพร้อมนะแล้วก็มีไฟทับทิมติดให้มาจากโรงงานเดิมๆนะครับผม กล้องถอยมาพร้อมนะแล้วก็โลโก้ของเขาเป็นแบบโครเมียมนะผมโลโก้ อ่า Vios ชัดเจนนะกระจกด้านหลังมีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยกระจก part เดิมทั้งคันเป็นยี่ห้อโตโยต้านะบอกเลยว่ารถคันนี้โคตรสวยพี่และเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับผมคันนี้ได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานนะข้อดีของเขานะผมเข้าศูนย์ทุกระยะ หนึ่งหมื่น โลหรือว่าหกเดือนนะรับประกันโครงสร้างนะไม่มีการกลับสีก็ไม่พลิกคว่ำจมน้ำนะที่พี่ซื้อไปสามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ บริการใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม เดิมๆนะ เรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะผมบอกเลยห้องเก็บสัมภาระโคตรกว้างพี่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางหนึ่งใบสองใบได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับผมและโครงสร้างด้านหลังนะเดิมๆนะเม็ดโอเม็ดอาร์เห็นกันแบบชัด อ่ารูระบายอากาศกลมๆนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่คันนี้ ซื้อไปนะครับผมบอกเลยว่าไว้วางใจแน่นอนได้รถเกรด A ไปใช้ได้กันแบบอีกยาวๆแน่นอนนะครับรางน้ำนะเดิมๆนะผมเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆเลยนะ หัวน็อตนะผมฝากระโปรงด้านหลังนะไม่มีการขับเยื่อไม่มีการถอดออกมานะรูระบายอากาศกลมๆนะผมแล้วก็มีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่กับ Vios หนึ่งจุดห้า มิตรปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะไม่แค่แสนต้นๆนะผมบอกเลยว่าได้รถหน่วยงานไปใช้ปลอดภัยแน่นอนครับผม มีประวัติที่มาที่ไปชัดเจนนะสำหรับเจ้าคันนี้พี่สามารถนำรถเข้าตรวจศูนย์ใกล้บ้านของคุณลูกค้าได้เลย หากมีเหตุการณ์เหมือนที่น้องพูดน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ หัวน็อตทั้งสองข้างไม่มีรอยขยับเขยื้อนแน่นอนกระจกพาร์ทเดิมมีเส้นไล่ฝ้ามาให้นะด้านหลังและรางน้ำของเขานะผมเดิมๆนะเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมมีโครเมียมคั่นกลางนะข้างหลังบอกเลยโคตรสวยพี่ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางใส่ของได้เยอะแน่นอนกล้องถอยมีมาพร้อมนะสำหรับเจ้าคันนี้นะพี่ออปชั่นจัดเต็มนะครับผมพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะแอร์แบ็กสองใบกล้องถอยพร้อม คือมีความปลอดภัย ถือว่าโอเคเลยครับผมไม่ต้องอ่าซื้อกล้องเพิ่มนะสำหรับเจ้าคันนี้พี่ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมายางปี ยี่สิบสี่ นะผมได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้บอกเลยว่าเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะพี่ขึ้นเขาลงห้วยแบบสบายๆแน่นอน เดินทางออกต่างจังหวัดสบายๆชิวๆเลย หัวน็อตเสา บีนะผมไม่มีการขับเยื่อนะสำหรับเจ้าคันนี้พี่ด้านหลังเขาคุมโทนเป็นสีดำนะและมาเป็นเบาะหนังนะมีที่วางแก้วน้ำมาให้หนึ่งจุดนะและมีกระเป๋าจิงโจ้มาทั้งสองฝั่งเลยนะผมบอกเลยว่าใส่เอกสารได้แบบสบายๆหัวหมอนหัวหมอนสามจุดนะสำหรับเจ้าคันนี้พี่เบาะหนังตึงๆฟูๆไม่มีรอยฉีกโคงฉีกขาดนะแผงประตูเดิมๆนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยพี่แทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้ได้ไปเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมบอกเลยว่าดูแลรักษาง่ายแน่นอนครับแทบจะไม่มีรอยอ่าขีดข่วนหรือว่าขนมงขนแมวเลยนะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะส่วนฝั่งคนขับนะผมเลยออปชั่นจัดเต็มนะฝั่งฝั่งคนขับประตูนะครับผมเป็นแบบออโต้นะมีเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยเลยมือเปิดด้านในเป็นแบบสีดำนะครับผมเป็นโคตรสวยพี่สำหรับเจ้าคันนี้พี่แล้วก็หัวน็อตเสาเอของเขานะฝั่งคนขับไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนเปิดปิดกระจกข้างนะเป็นแบบพับไฟฟ้านะกุญแจเป็นแบบไขปกตินะผมแล้วก็ปีกอ่าที่นั่งนะผมแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะผมยังแปะอยู่นะสำหรับเจ้าคันนี้พี่หัวน็อตเสาวีสวยๆนะผมไม่มีการขับไปเยี่ยแน่นอนน้องกล้าการันตีการรับประกันโครงสร้างนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมารับรถกลับบ้านไปได้เลยครับผมอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะเพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยแอร์แบ็กสองใบหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบแอนะล็อกนะผมเป็นแบบเข็มอยู่นะ คันนี้ได้หน้าจอแบบทัชสกรีนนะผม บอกเลยว่าโคตรสวยพี่สัมผัสด้วยมือได้เลยนะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะผมแอร์สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ ระดับนะ บอกเลยว่าเย็นแน่นอนครับผม เกียร์เป็นแบบออโต้แบบขั้นบันไดนะ ได้มาเป็นเบาะหนังนะ ตึงๆฟูๆเลย ไม่มีรอยฉีกโครงฉีกขาดนะ รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ สนใจคันนี้นะครับผมกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ไมล์แค่ หนึ่งแสน กับราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะ สนใจคันนี้เบอร์โทรด้านล่างเลย หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า นะผมเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะ ไม่มีวันหยุดนะ สนใจแวะเวียนเข้ามาทดลองขับรถกันได้นะผมทดลองขับฟรีนะพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นแบบ multifunction แอร์แบ็กสองใบเรียบร้อยเลยนะผม เพิ่มเสียงลดเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะ คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันนะผม ฟิล์มเป็นหน้า สี่สิบ แล้วรอบคัน หกสิบ นะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วรัดมากระยางปี ยี่สิบสี่ ได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะ ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกจัดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม โลโก้ชัดเจนนะ โลโก้เป็นโตโยต้านะผม เป็นแบบโครเมียมมาเรียบร้อยเลย สีได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะ เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะผม เครื่องเดิมๆนะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะพี่บอกเลยว่าใช้งานได้แบบยาวๆแน่นอน เรามาเริ่มกันจากฝากระโปรงด้านหน้าก่อนนะผม หัวน็อตของเขาไม่มีการขับเยือนคันนี้มีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยเลยนะ รูระบายอากาศกลมๆนะผม สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบนะสำหรับเจ้าคันนี้พี่บอกเลยโคตรสวยพี่ได้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด แล้วไมล์แค่ หนึ่งแสนเองนะผมบอกเลยว่าได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานนะเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลรับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับผมรูระบายอากาศกลมๆสติกเกอร์เหรียญบาทนะแล้วหัวน็อตทั้งสองข้างไม่มีการขับเยือนแน่นอนนะครับผมหัวน็อตเดิมๆทั้งคันนะ เบ้าโช้คนะผมเดิมๆนะเม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆนะผม แล้วก็นี่นะผมแก้มซ้ายแก้มขวานะเดิมๆนะ เครื่องนะครับผมเดิมๆไม่มีการฟันลงฟันไหลหรือว่าน้ำมันยงน้ำมันเยอะไม่เห็นนะก่อนส่งมอบรถทุกครั้งน้องมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะและเช็คแบตเตอรี่ให้นะครับหากแบตเตอรี่ไฟไม่ถึงตามที่น้องต้องการนะเดี๋ยวน้องเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับผมบอกเลยโคตรสวยพี่ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะไว้วางใจได้แน่นอนครับผมได้รถเกรด A ไปใช้แน่นอนครับสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดคันนี้นะเป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด แล้วเปิดราคาที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะสนใจคันนี้อยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทย เก้าสิบห้า แขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะผมสนใจทักมาได้นะวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ